คลิปนี้บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพรวมงานก่อสร้าง สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม ในลุ่มน้ำโขงนะครับ เน้นเฉพาะในน้ำโขงอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่อ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ก็จะเป็นท่อที่เขาจะเอานำไปปักแล้วก็ หย่อนลงไปแล้วน้ำโขงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจาะนะครับ กดลงไปกดลงไปก็เป็นกระบอกนะครับแล้วก็เอา แท่งเหล็ก ตัวเจาะเจาะลงไปหย่อนลงไปเจาะเออฉลาดนะเดี๋ยวนี้นะเออ เขาไปว่างยังไงเดี๋ยวท้ายๆท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวแบบการจะพาท่านผู้ชมไปดูช่วงท้ายๆ สำหรับอ่า ท่อเหล็กนะ ท่อเหล็กเมื่อกี้นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพรวมกันไปก่อนนะครับภาพรวมกว้างๆพื้นที่ก่อสร้าง สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าและลำน้ำโขงนะครับ ตัวมุมไกลๆนี้ก็ ก็เป็นของฝั่งประเทศไทยนะแต่ก่อนจะมีตัวใหญ่พี่ใหญ่พี่ยาวอยู่ตอนนี้เขาเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะหล่อฐานแล้วนะครับท่านผู้ชมเขากำลังปรับแต่งอยู่นะครับตรงมุมมุมนี้นะ เลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นของฝั่งประเทศลาวโน้นในไกลโน้นนะครับท่านผู้ชม ก็กำลังเจาะกันอยู่ งานฝั่งเรารู้สึกจะล่าช้ากว่าฝั่งไทยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง นะครับ ทันน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ที่ ต้องเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นฐานเสาที่เขากำลังหล่อจะหล่อนะครับในลำอันนี้จะเป็นติดกับฝั่งน้ำโขงเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นฐานตอหม้อใหญ่โน้นในไกลโน้นนะครับ ที่บ่าวbungkanยืนอยู่นี้ก็จะอยู่ยืนอยู่ใต้สะพานนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้านะครับไม่ช้าไม่นานก็จะมีสะพานขึ้นข้างบน <laughs> วันนั้นมาบ่าวbungkanก็จะมาทำคลิปให้แฟนคลับได้ดูได้ชมเออบ่าวbungkanอยู่ตรงนี้นะข้างบนจะเป็นสะพานแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่มีสะพานนะครับ กำลัง ทำเสาทำตอหม้อกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมยาวๆที่ไปนั้นก็จะเป็นตอหม้อใหญ่ๆนะนะตอหม้อในน้ำโขงครับท่านผู้ชมครับ เอาภาพบรรยากาศในลำน้ำโขงอย่างเดียวนะครับมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน มองไปนู่นเลยครับท่านผู้ชมไกลๆนู่นนะครับ ต้นหนึ่งนี้ก็จะริมฝั่งโขงเลยไปหน่อยก็จะลงน้ำเลย ลงน้ำสี่ต้นนะครับต้นใหญ่ๆลงน้ำในน้ำโขงสี่ต้นเลยเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ นู่นไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวบ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ลงไปดูไปดูข้างล่างเลย เดินตามสะพานเนี้ยสะพานที่เขาทำเนี่ยนะครับไปดูจนถึงจุด ฝั่ง ของ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มองข้ามไปฝั่งประเทศลาวจะเป็นสะพานไปสุดตรงนั้นเราก็ไปเดินไปสุดสะพานนั่นแหละไปถึงสะพานเลย สุดท้ายที่สะพานสุดตรงไหนก็ จบจบตรงไหนก็จบตรงนั้นนะครับ สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าbungkanปากชันนะครับ ทีนี้ก็จะอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นสะพานทอดยาวไปข้างๆก็จะเป็นเสาสะพานต่อหม้อสะพานนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดู งาน ฐานสะพานก่อน ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับตั้งแต่เดือนเมษาต้นต้นเดือนเมษากับเดี๋ยวนี้ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นเองนะว่า แต่ก่อนช่วงเดือนเมษากับเดี๋ยวนี้ตรงนี้นะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ภาพรวมทั้งหมดนะครับบ่าวบึงกาฬเอามารวมให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันในคลิปนี้นะครับ อ้าวเดินทีนี้จะพาท่านผู้ชมเดินแล้วทีนี้นะครับ อันดับแรกก็จะไปดูตัวฐานนี้ก่อนฐานนะครับแต่ก่อน ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับต้นต้นเดือนเมษาก็จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมยังเป็นหลุมอยู่ตรงนี้นะ ยังเป็นหลุมยังทำเหล็กทำอะไรกันอยู่นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับเป็นอย่างนี้อยู่ แต่มาบัดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เอามาเปรียบเทียบให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเขาก็ทำงานได้เร็วของเขาอยู่นะ เปรียบเทียบให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ว่าปัจจุบันตรงนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับตอนนี้เขาก็ถม เอาซีเมนต์มาเทลงเป็นฐานเรียบร้อยนะครับเป็นอย่างนี้แล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ที่หลุมเล็กๆเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วนะครับคนมาเดินเดินอยู่ข้างบน แล้วได้แล้วเขาเอา ปูนมาเทนะครับเป็นฐานเรียบร้อยนะครับ
ฐานใหญ่
รูที่ออกมาสี่เหลี่ยมนั้นมีแฟนคลับโทรถามไอ้ถามถ่ายเข้ามาหาบ่าวบึงกาฬบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งประเทศลาวนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมฝั่งประเทศลาว ที่เมื่อกี้ต้นๆบ่าวบึงกาฬแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูอ่า ท่อนะครับเขาก็จะเอาลงมาเสียบ ตรงนี้ตรงฐานตรงนี้นะครับเสียบลงไปข้างล่างแล้วก็จะเอา พี่ใหญ่พี่ยาวเนี่ยนะครับหย่อนลงไปแล้วก็เจาะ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 นะครับ ทั้งหมดมันมีสิบสามหลุมโอ้ใหญ่ เหมือนกันนะแต่ละหลุมก็กว้างอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าทำโอ้ทำเกินไปไหมหรือวิศวกรเขาคำนวณมาแล้วนะครับ ใหญ่มากๆเลยสำหรับฐานเสา สะพานในลำน้ำโขงนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม